มุนินทวัฒนัมภูชะ คัพพะสัมภวะสุนทรี ปานินางสรนังวานี ไมหังปินิยตัมมะนัง พระวานีคือพระสัทธรรมอันงดงาม สมภพในห้องแห่งบงกฎ กล่าวคือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนี เป็นที่พึ่งแห่งปณชาติทั้งหลาย โปรดยังใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่มเทิน กราบบูชาพระพุทธพิสุทธิ์ล้ำ กราบบูชาพระธรรมคำสั่งสอน กราบบูชาพระสงฆ์ผู้ทรงศีลสังวร ไหว้พระก่อนสนทนาปะสามหากรุง ขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป ขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกท่าน ธรรมสวัสดี ท่านพุทธศาสนิกเมธีชนทั้งหลาย ธรรมปฏิสันถาร มหากรุงครั้งนี้ ใน อี พี สาม ได้ตั้งหัวข้อว่าการสร้างบารมี ซึ่งกระผมได้ยินคำนี้ มาตั้งแต่เป็นสามเณรอายุ สิบห้า ปี ครั้งยังอยู่ที่ ต่างจังหวัด บ้านเกิดจันทบุรี และในขณะนั้นจำได้ว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบ ในพรรษาการปีนั้น กระผมได้ มาเป็น สามเณรอยู่ที่วัดมะขาม ภายใต้ร่มบารมีธรรมของ อดีตเจ้าอาวาสวัดมะขาม คือท่านพ่อใหญ่ ท่านพระครูประสาทพัฒนกิจ เจ้าคณะอำเภอมะขาม ซึ่งในขณะนั้น ท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแล้ว แล้วก็อายุวัฒนมงคลถึง เก้าสิบห้า ปีแล้ว กระผมเคยเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็ก ได้เข้ามาในตัวอำเภอมะขาม ซึ่งห่างจากบ้านนั้นประมาณ ห้า กิโลเมตร ในบ้านนั้นห่างตัวอำเภอออกไปอีก ไปทางภูเขา เข้ามา ในตัวอำเภอมะขามทีไรก็จะเห็นป้ายสติกเกอร์ ติดหน้ารถกระบะ รถจิ๊บ รถเก๋ง ศิษย์ท่านพ่อใหญ่ แล้วก็รู้สึกเป็นบุญเหมือนนึกย้อนหลังไปว่านะ ต่อมา กระผมก็ได้ มีโอกาส เข้ามาบรรพชาเป็นสามเณร จะด้วยบุญจัดสรรธรรมะจัดสรรหรือว่าบังเอิญก็แล้วแต่ เนื่องจากว่า เมื่อจบป หก แล้วไม่คิด ที่จะเรียนต่อมัธยมหนึ่ง คิดว่าอยากจะบวชเนนเพราะเคยบวชเนนภาคฤดูร้อนในช่วงปิดเทอมมาแล้วถึงสี่ครั้งตั้งแต่ปิดเทอมป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก เมื่อจบแล้วก็อยากจะบวชครั้งที่ห้านี้ยาวไปเลย ครูประจำชั้นถามว่า นักเรียนโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรผมบอกอยากจะเป็นพระซึ่งแหวกแปลกแหวกแนวคนอื่นเพื่อนคนอื่นเขา เอ่อ เขาบอกว่าถ้าเด็กพูดอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแววตั้งแต่เด็ก ที่ตั้งใจไว้นั้นก็สำเร็จผลบวชมาถึงสิบแปดปี แต่คำว่าการได้ยินคำว่าบารมีนี่ ผมได้ศรัทธามาเล่นขอทานโทษนะฮะหนังสือเล่มนี้ ผม เก็บไว้นะฮะบันทึกตั้งแต่เป็นสามเณรอายุสิบห้า นะครับ เขียนชื่อไว้เลยนะฮะ เนี่ยฮะสมุดบันทึกของสามเณรอาทิตย์รักษาเนี่ยกรุง ตอนนั้นยังไม่เป็นมหากรุงนะครับ ถามว่าเล่มนี้นะมีคุณค่าต่อความรู้สึกมาก ถึงเป็นหัวข้อเรื่องให้ผมนึกคอนเทนต์ธรรมะ ที่จะมาพูดวันนี้ ตอนเลิกแรกเดิมทีนะครับจะพูดเรื่อง การ ละอายแก่ใจความเกรงกลัวต่อบาปหรือว่าหิริโอตตัปปะ บางทีก็คิดอยากจะพูดเรื่อง ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศเพราะเก็ตคำว่าโลกาวินาศ ที่ก็บอกวันนั้นวันนี้เป็นโลกาวินาศอธิบดีธงชัยวันดีไม่ดี ผมเก็ตคำว่ามาศีลธรรมไม่กลับมาวันไหนวันนั้นก็โลกาวินาศ ไม่กลับมาทุกวันก็โลกาวินาศทุกวัน ถ้ากินศีลธรรมกลับมา มีทุกวันวันนั้นก็เป็นธงชัยเป็นอธิบดีทุกวันเป็นวันดีทุกวัน นึกถึงคำว่าสุนัขขตังสุมังคารัง คิดดีพูดดีทำดีเวลาใดเวลานั้นก็เป็นเรื่องดีมงคลดี อ่ะเอาละกลับมาเข้าเรื่อง สมุดบันทึกเล่มนี้นะครับ อ่าผมขออนุญาตแชร์ก่อนแล้วกัน นะครับอ่าขออนุญาตแชร์ อ่า ในการที่จะบันทึกนี้ ก็มีความตั้งใจนะครับอ่าผมขออนุญาตแชร์ไปตรงนี้นะ อ่า ถ้าในขณะที่แชร์นี้น่าจะต้องหยุดเสียงพูดก่อนนะครับ